สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับวันนี้พามาชม นะครับ งานล้างแอร์มิตซูแบบล้วงในนะครับ ตอนนี้แอร์สภาพ ด้านหน้าเหมือนจะสะอาดนะครับ แต่ดูข้างในนะครับ มันจะเป็นเมือกข้างใน นะครับมันจะเป็นเม็ดข้างใน แอร์มิตซูนะครับจะต้องถอดล้างแบบนี้เท่านั้นนะครับถึงจะสะอาด นะครับเม็ดฝุ่นนะครับเม็ดโคลนนะเชื้อรานะครับทั้งนั้นเลย ดูไว้นะครับวิธีการถอดล้างแอร์มิตซูที่ถูกต้องนะครับ ปกตินะครับเราจะถอด blower นะครับ ถาดน้ำทิ้งเท่านั้นนะ แต่เคสนี้มันสกปรกมากจริงๆนะครับมันจะต้องถอดมอเตอร์แล้วก็แผงบอร์ดด้วย นี่คือสภาพก่อนล้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนของอุปกรณ์นะครับเราก็นำมาล้างข้างนอกนะครับก็ก่อนล้างก็ต้องลงน้ำยานิดนึงนะครับ ใครจะลงน้ำยาไม่ลงน้ำยานะครับจุดนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะ ทั้ง blower นะครับฟิลเตอร์นะครับแล้วก็ ถาดน้ำทิ้งนะครับมาดูถาดน้ำทิ้งกันนะที่นี่ฝุ่นเยอะ ดูนะครับดำเลยนะเอามือลูบให้ดู เห็นไหมเห็นไหม แต่ช่างบอสจะลงน้ำยาทั้งตัวแอร์แล้วก็ตัวอุปกรณ์นะครับ ก็เพื่อความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายในการล้างนะครับพวกนี้โดนน้ำยา F2 เข้าไปเราฉีดน้ำแป๊บเดียวมันก็ออกละ ขั้นตอนนี้คือการลงน้ำยา F2 นะครับ ก่อนจะล้างแอร์นะครับช่างบอสจะต้องชโลม น้ำยา F2 ให้ลูกค้าทุกเครื่องนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำยากำลังทำปฏิกิริยากับฝุ่นอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าน้ำจะเน่าแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ฟองออกดีนะ ช่างบอสผสมน้ำยาเข้มนิดนึงนะครับเพราะว่าสถานที่มีฝุ่น เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ดูนะครับน้ำหนึ่งถังยังล้างไม่เสร็จนะ ดูสภาพความเน่านะครับ คุณลูกค้าสูดดมอากาศแบบไหนไปนะครับ ดูนะครับ ดูคราบ นะดูน้ำในถังนะครับ ที่ผ่านมาช่างแอร์เขาล้างให้คุณยังไงนะครับทำยังไง ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จน้ำหนึ่งถังนะครับ ยังไม่เสร็จเราต้องดูดไปทิ้งก่อน นะครับ ดูเห็นไหมมันยัง มีคราบเมือกนะครับที่ออกมาอยู่นะครับ ดูเหมือนจะสะอาดแล้วนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้คือสภาพของน้ำหนึ่งถังนะครับหนึ่งถังผ่านไป ดูกันชัดๆนะครับ ฝุ่นนะไม่ใช่ฟองกาแฟนะฝุ่นไม่ใช่ฟองกาแฟ ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ล้างเสร็จเรียบร้อย ไล่ดูนะครับคราบเมือกคราบฝุ่น ออกหมดนะครับออกหมดจริงๆนะล้างแบบ ล้วงในนะครับ ถอดแบบนี้ล้างแบบนี้นะครับ ยังไงก็ออก
Eating donuts. Are you sure?
ก็ตอนนี้นะครับพร้อมที่จะประกอบนะครับ
Open your mouth.
ในส่วนของมอเตอร์ในส่วนของ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ blower นะครับถาดน้ำทิ้ง ล้างสะอาดเรียบร้อยนะครับ
Yes, honey. No, honey.
พร้อมที่จะประกอบ นะครับกลับเข้าไป
Honey.
ประกอบเดินเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Air Mitsu Inverter นะครับ ขนาด 15,000 BTU นะครับล้างกับช่างบอสลำลูกกานะครับ ติดต่องานได้นะครับ 0874944046 นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ